เขาไม่น้อพี่
ไม่เข้าหรอกครับ
ตกปลา เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยเด้อครับ
ครับ
ครับผมเมืองโนด
พี่น้องกำลังตกเบ็ดอยู่ครับตกหน้าดิน เดี๋ยวเรามาขออนุญาตดูปลา ของพี่น้องแกครับว่าแกได้หลายเป็นไรครับ โอ้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนี่ พอได้ปุนครับ
เออผมไม่ลงมาเลยมีจุดเรื่องนี้
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ
สวัสดีครับ ผมเสียวารุ่นเกี่ยวครับ
สวัสดีครับ
หลานตายเจ้าครับ
สวัสดีครับ
ลูกพี่ใหญ่จอมสมอยมาเองครับนี่
ครับแล้วก็อาจารย์ลินจอมสมอยครับมาเองครับวันนี้คุมทีมมาครับ วันนี้ พวกเราทีมงานนางรองพอดีเล็มก็จะ พาพี่น้องมาดักเบ็ดครับ เราจะมาล่าปลาหนังกันครับวันนี้ ปลาหนังที่ว่านี่ก็จะเป็นพวก ตระกูลปลากดปลาค้าวแล้วก็ ปลาเนื้ออ่อนครับหรือว่าปลาลำพองนั่นแหละครับ เดี๋ยวติดตามรับชมครับพี่น้องว่าเราจะมีช็อต ให้พี่น้องได้ชมไหมครับ วันนี้เหยื่อที่เราจะใช้ก็ เป็นเหยื่อลูกฮวกครับ เหยื่อลูกฮวกแล้วก็ลูกปลาดุกครับผม แล้วก็ปลาหมอน้อยครับเบ็ดที่เราจะใส่ก็เป็น เบ็ดที่เราใช้สำหรับใส่ในห้วยครับแล้วก็เป็นเบ็ดโฟม เหยื่อ มันหมูมักครับ ลำนี้เราก็จะไป2คนก็เสียว่ารถเกี่ยวครับ อีกลำหนึ่งก็ไป3คนครับนั่นจะแปดกำลังออกแล้วครับ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อย เจอกันอีกทีครับผม
เดี๋ยวเดินตามมาด้วยครับ
นาน
นี่ครับเริ่มลงมาแล้วครับ เริ่มเสียบเบ็ดแล้วครับ ครับบรรยากาศ นี่ครับลงเบ็ดไปแล้วครับ อีกลำหนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับลูกพี่พาหมุนไปในเรือครับ
ทำดีสวยทำดีสวย น้ำเยอะครับพี่น้อง จะมีแต้มให้ชมไหมดอกครับ ไม่ได้มาดูหมายก่อนครับผม คิดว่าน้ำลดแล้วครับทั้งนี้
นี่ครับมาครึ่งทางแล้วครับ นู่นก็ไปแล้วครับ3 คน
ฝนก็จะตกพี่น้องเอ้ย ทำเลใส่ก็ยังยากครับ น้ำยังไม่บุกเลย ป่าก็ลุกด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินไหมครับ ก็ตามไปรุ่นดูครับผม
นี่ครับ ใส่เบ็ดได้ไป ตอนนี้กำลัง ระครับ
มาแล้วครับเต็มแรก จะดูใจโซ่ครับ
เอาละครับ เต็มเลยครับ
จะรุดอยู่แล้วครับพี่น้องดูติดนิดเดียวเองครับเนี่ย
โอ้ อยู่นิดเดียวจริง
นิดเดียวครับ
นี่ครับ ใส่ประมาณนัก4 ขีดได้ไหม
ประมาณนั่นแหละ
4-5 ขีดนี่เด็ดน้อง
ก็ไม่ใช่เป็นปลาเป้าหมายครับ เป้าหมายของเราวันนี้เป็นปลาหนังครับเรามาหาปลาหนัง จะดูเป็นปลาเก็ตครับ เราไปต่อครับ โอ้ขาด ทำไงวะ
จับไม่อยู่ตรงนั้น นี่ครับ ผลงานครับ
ตัวที่สองครับ ไอ้วายไล่แห่ง ลุ่มแม่น้ำจืด ตอกลูกปลาดุกอีกแล้วครับ
ติดนิดเดียวครับ
เป็นปลาที่ ไม่ได้ อยู่ในเงื่อนไขของเราครับพี่น้อง สองตัวละ
โอ้นี่ครับ
มาแล้วครับ ปลาที่เราตามหาแต้มแรกครับ ปลากดครับ
นี่ครับ
เป็นปลาหนังครับ ใส่สวยเลยครับผม เสียวาพุทธครับอันนี้ผลงานเสียวาครับผม เบ็ดปลากดครับ
จริงๆ
เออเดี๋ยว
แม่งชน
เอาของเอา
เฮ้ยว้าชิบหายแล้วไม้ขาด
มกเลย
เอากูตั้งให้ร้านพี่เอง
เด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ
ปลาดุก ใครจะกินปลาดุกย่าง
โอ้โห นี่กินได้ทั้งตัวเหรอ
ย่างปลาครับ
ลูกหลานมาหากินก็ขอให้มันหมาน
อันนี้เหยื่อครับ ยังคาอยู่เลยครับ ปลาดุกที่เราดักเบ็ดครับ คาอยู่กับชะโดตัวนี้ครับ
นี่ครับ นี่ครับของผม
แล้วนี่ครับกับข้าวแบบโปรดปรานครับ
อันนี้ให้เวลาเนี่ย สามแม่ครัวครับ
เรา ปลาดุกก็เลย
อันนี้ซื้อมาจากบ้านเด้อพี่น้อง
อย่างคนเดียวติดต้องตัวเลย
ติดเบ็ดเมื่อกี้
มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม
มาดูจะตีทางเขาหลานเททางหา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 หลานเด้อ
ย่างปลาหอมๆครับ
นะครับพี่น้องนี่ จะไปยามเบ็ดแล้วครับ ไปแล้วครับ ลูกพี่ผมมอแต่เวียดนามอยู่ครับ
ไปแล้วครับไปรุ่นกันครับรอบแรกครับผม จะมีตัวให้พี่น้องได้ชมไหมครับ นั่นดิคันหนึ่ง โอ้ ดิ้นดีใช่วะ ลูกปลาหมอนี่ กัดขาดครึ่งที่เลยวะเอ้ย
โอ้โห
ตะข้าวด้วย มันเพิ่งกัดไปเมื่อกี้นี่
เมนนี่
มันยังกระเมือกกระเมือกกระเมือกอยู่นี่
เมนนี่ โอ้โห
โอ้โห มาช้าไปนิดเดียว
นี่ครับ
ไอ้ดูลำแล้วครับพี่น้อง มาช้าไปนิดเดียวครับนี่ มันลำหางไปแล้วครับเหลือไว้แต่หัว เป็นปลาที่เราตามหาด้วยครับ โอ้โห นิดเดียวแท้ๆเลยครับนี่ มาแล้วครับ ปลากดอีกแต้มหนึ่งครับ ผลงานเสียวารถเกี่ยวครับผม ใส่สวยๆครับ
ครับ
โป๊ดครับผม ทีมอาจารย์ลินจอมสมอยกับ ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ดูเขาทำไว้ผมดูพี่น้องเอ้ย จะดูทั้งนั้นเลยครับ จัดให้ผมสมุนปุยเลย จะรุ่นปลากดตัวนี้พี่น้อง โอ้ใส่สวยครับ นานๆจะปะตัวหนึ่งครับผม
นี่ครับ
ใส่ได้อยู่ครับตัวนี้
อืม เบาได้เบาลูก
ทีอย่างนี้ทำไมไม่มากินอีกเนาะ ใส่สวยครับ เสียว่าพุทธครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ยลูกปลาดุกก็ไม่กินครับผม นายเอา ได้เอาถังมาไหม
ในเบียร์
มาครับพี่น้อง กด รอบเช้าครับเต็มแรก ใส่สวยๆครับ ขอพูดก่อนครับผม ก็กู้มาหลายครั้งแล้วครับ เพิ่งแต่เห็นครับ อู้พี่น้อง คันนี้ไม่ขอลาครับ ขอผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยครับนี่ ปลาอะไรเนาะ เสียดายดิ กว่าจะเจอสักตัวนี่ เดี๋ยวดูอันนี้ครับ เบ็ดโฟมติดครับแต่เบ็ดคันไม่ติด เอาเสียบาดึง ไม่ขึ้นนี่ โอ้ ใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับ ให้เสียวาปลดครับ คันนี้เบ็ดงอลงงองเลยครับพี่น้อง จะมีตัวไหมครับ เอาอีกแล้วสายลีดขาด สายลีดขาด
ขาดเลยนะ
ขาดเลย สายขาดครับพี่น้อง โอ้โห พลาดช็อตเด็ด2ช็อตเลยครับเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ก็ขอลาครับ คันก็ฉีกอีกต่างหาก
เม็ดเลย
โอ้ตายแล้ว ขนาดสายลีดยังขาดนะเอา
เม็ดเลี้ยวครับ เม็ดบนหวังเลี้ยวอีที่นี่
โอ้คันจมมิดอีกติ่งเลยพี่น้องอันนี้ จะอยู่ไหมน้อ โอ้โอ้โอ้ดึงแรงอยู่ครับปลาไหลน้อ มาลุ่นมาลุ่นพี่น้องลุ่น โอ้โอ้โอ้ โอ้ไซใหญ่อยู่ครับ โอ้ชะโดอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้มีแต่เมืองเขาเลยทางนี้ ไม่เห็นปลาอื่นเลยครับ ขันหนา มีแปลกๆครับ เป็นยังไงเนาะ ว่าแล้ว
ดูหน้าตาแต่ละคนต้องเซ็งเลย
โอ้ยถามความรู้สึกลานสายเจ้าหน่อยครับ เป็นไงครับทริปนี้
แย่
เย่ เย่แล้ว
<laughs>
เย่อยู่ในน้ำเลย
แย่อยู่ในน้ำเลย
โอ้โห
เย่อยู่บนโคกนู้น
เช้ามาได้ยักตัวครับ
ปลากด 3-4 ตัว
สรุปผลงานครับพี่น้อง เป้าหมายเรามาหาปลาหนังครับ
ครีมใกล้ เป็นไก่อีกชุดนี้แล้วขึ้นมา
ปลาหนังก็จะได้ไม่เท่าไรครับ แต่นี่ครับ เรามาเจอ ชะโดไส้ปอกครับ กินปลากดเราขาดครึ่งขาดครึ่งครับพี่น้อง ถ้าใครอยากเล่นปลาชะโดเด้อครับแนะนำเลย แกมลิง หนาเรือนจำครับ อันนี้ของเสียแปดดำซิ่งครับ แต่ชะโดนี่ไม่แน่ครับ หมดโควิดมาอะไรนี่ผมอาจจะพาท็อปสตอรี่มาตีปลอมครับ ครับสำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็ มีผลงานให้พี่น้องได้ชมไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไรครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้แก้ตัวคลิปหน้าครับผม คลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ